ในเรื่องของเวลา นะครับในการที่มาออกเสียงประชามติในครั้งนี้ ตามปกติแล้วถ้าเราเลือกตั้ง สมาชิกอะไรก็แล้วแต่สจสส นะครับก็เวลาก็ 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ใช่ไหมฮะ ถูกไหม แต่ครั้งนี้ถึง 16 นาฬิกา
ขอบคุณครับ
นะครับนั้นหมายความว่าเวลายืดออกไป อีก 1 ชั่วโมง นะครับท่านใช้สิทธิ์ได้ถึง 4 โมงเย็น ก็เป็นข้อแตกต่าง นะครับอีกเรื่องหนึ่ง นะครับที่ท่านต้องเข้าใจ ไว้นะครับในการที่จะมาลงประชามติ ส่วน ในเรื่องของ การใช้สิทธิ์ นะครับการใช้สิทธิ์ ก็ ต้องขออภัยนะครับ ครูใหม่เหมือนกันเพิ่งบรรจุมาเหมือนกันนะครับ การใช้สิทธิ์นะครับก็มีทั้งใช้สิทธิ์มีการขอลงทะเบียนนะครับใช้สิทธิ์ ออกเสียงนอกเขตจังหวัด นะครับก็เหมือนการเลือกตั้งทั่วไปนะครับใช้สิทธิ์ นอกจังหวัดได้นะครับซึ่งรายละเอียด ผมไว้ไหนเนาะ